MAYNY Happy Channel เย้
ค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ พาเพื่อนๆนะคะที่อยู่กรุงเทพ สุราษฎร์ ชลบุรี นครสวรรค์ สงขลานะคะ แต่ละคนก็จะมารวมกันที่พัทลุง แล้วเรามาเที่ยวกัน วันนี้เราจะมาไหว้ตาไข่กันนะคะ เราจะไปที่วัดเจดีย์ไอ้ไข่ค่ะ วัดเจดีย์ไอ้ไข่นะ เป็นที่เคารพศรัทธาของชาวบ้านในละแวกนั้น และก็ผู้คนทั่วสารทิศ คือไอ้ไข่มีการเล่าสืบต่อกันมาหลายชั่วอายุคนว่าสถานที่ตั้งวัดเจดีย์ปัจจุบันนั้นเมื่อก่อนได้มีหลวงปู่ทวด ซึ่งเป็นเกจิอาจารย์ดังสายปักใต้ ได้มาปักกลดเดินธุดงค์อยู่บริเวณนั้น ส่วนไอ้ไข่นั้นเป็นวิญญาณเด็กอายุประมาณ 9-10 ขวบเป็นลูกศิษย์ซึ่งติดตามหลวงปู่ทวดมา เมื่อหลวงปู่ทวด มาถึงสถานที่ดังกล่าวกลับพบว่ามีทรัพย์สมบัติและศาสนสถานที่สำคัญเป็นจำนวนมาก การบูชาไอ้ไข่วัดเจดีย์มีธูป3ดอก บูชาบนได้ ไหว้รับ แต่เมื่อสำเร็จให้แก้บนด้วยของที่นำมาบน และจุดธูปเพียง1ดอกเท่านั้น ของที่ชอบมีขนมเปี๊ยะ น้ำแดง ชุดทหารตำรวจ ไก่ปูนปั้น หนังสติ๊ก ของเล่นประทัดนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะเราก็มาวัดไอ้ไข่นะคะสวัสดีตอนบ่ายแล้ว
ค่ะ ช่วงนี้ก็สักประมาณบ่ายสองนะคะ เดินทางมาถึงวัดเจดีย์ไอ้ไข่ แล้วก็ ผู้คนก็เยอะใช้ได้อยู่นะคะ แล้วก็วันนี้แดดจัดมาก ค่ะ ตอนนี้กำลังเดินไปที่จุดทางเข้านะคะ ค่ะ ทุกคนก็มีความเป็นระเบียบนะคะ แล้วก็เว้นระยะห่างกันนะคะ เข้าแถวเพื่อที่จะไปที่จุดคัดกรองนะคะ แล้วก็เข้าไปนมัสการตาไข่นะ
ตามที่วัดมีบริการ ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย ล้างมือทุกครั้ง ก่อนหรือหลังทำกิจกรรม และโปรดเว้นระยะให้อยู่ห่างกันในการทำกิจกรรมต่างๆ ขอความร่วมมือทุกท่านด้วยความห่วงใยจากวัดเจดีย์ไอ้ไข่
Announcement Wat Chedi
Please respond to government policy. Department of Disease Control asks everyone to follow the policy of the government.
อันนี้นะคะเพื่อนๆก็เข้าแถว กัน
Please ask everyone to wear a mask, wash hands, check the distance, scan the QR code, Thai channel or visit the temple.
ทยอยเข้าไปทีละ คนนะคะ
Have service body temperature measurement. Always wash your hands before or after the activity and please keep the distance. And please allow space.
ไปไหว้พระก่อนไปไหว้พระก่อนค่ะ
เดี๋ยวนู่นไง เดี๋ยวก็ทางนู้นไง
เดี๋ยวเราไปทำบุญกันนะคะเราไปทำบุญ
ทำบุญก่อน
เอาไข่ตรงนี้
ไปไหว้พระก่อนไหม ไป
ต้องกลับไปที่รถถูกไหมถ้าเกิดหลง
ถูกอยู่แล้ว ใช่
ตั้งขึ้นตั้งขึ้นเดินตามคุณแม่
Thank you.
ช่วงนี้จะเป็นช่วงโควิดนะคะ แล้วก็ทุกคนก็ปฏิบัติตาม ระเบียบอย่างเคร่งครัดก็คือใส่ผ้าปิดจมูกนะคะ ใส่แมส แล้วก็เว้นระยะห่างกันนะคะ ในเวลาเดิน ค่ะก็มีอากาศโปร่งคนเยอะหน่อย แต่ว่าก็ยังมีระยะห่างกันนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะเดิน ใช้เวลาเดินไกลหน่อยนะคะ แต่ก็รู้สึกมีความสุข รู้สึกไม่เหนื่อยเลย ตรงนี้ก็มาทอนทำบุญนะคะ ก็จะให้ใส่ใน เงินทำบุญก็ให้ใส่ในที่ที่ จะมีที่สำหรับให้ใส่อยู่นะคะ เป็นกล่องนะ ทอนดอกไม้ธูปเทียน ปิดทองนะคะ แต่รู้สึกไม่เหนื่อยกันเลย มีความสุขมากเลย แต่ละคนที่มากัน เกือบ10คน เดินแบบไม่เหนื่อยเลย พื้นที่ก็กว้างนะคะ ในวัดพื้นที่กว้างมากเลย อันนี้แผ่นทองนะคะ
ใส่เงิน
เอาไปปิดทอง ที่รูปปั้นตาไข่ ทุกคนก็ได้อิ่มบุญกันแล้วนะคะ แล้วก็ถึงเวลาเราจะ ไปขอเลขกับตาไข่กัน แม่ได้เลข 3ได้เลขอะไรได้
สองเท่าด้วยเหรอ
ไม่เป็นไรได้
เลขอะไร
3
ถ่ายรูปยัง
ไป
ดีไหม
ของอันนี้มาแล้ว
ดีไหม
เลขอะไรอ่ะ
ไหน
เลขหนึ่งก็เลข
เลขหนึ่งลูกเลขหนึ่ง อ๋อ11
เอาไปเองให้เอาเลย
11ไปดูเลยลูกไปไปดูที่ป้าย
แม่ได้ยัง
ได้แล้ว ขอให้ตาไข่ได้รับในสิ่งที่ทุกๆคนได้บนเอาไว้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะกลับมา แก้บนอีกครั้ง สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ได้ติดตามชมจนจบนะคะ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก จงดลบันดาลให้ทุกท่านและครอบครัวจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะสำหรับวันนี้ MAYNY Happy Channel สวัสดีค่ะ